กาดำ
กำตา
กาขาว
ก้าวขา
กากับหมู
กู้กับหมา
กากินของหมู
กู้กินหัวหมา
กากินขี้หมู
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรกูอะไร
กูกินขี้หมาอะไรอะอะไรอะ น้ำขึ้น
คนของหนี
น้ำลด
คนของกลับ
กิ้งก่า
คามินเลียน
ขี่ช้าง
นั่งชมวิว
อยู่บ้านท่าน
ทำไมล่ะบ้านตัวเองก็มี ทำอะไรอยู่ครับคุณก้อย
ปั้นวิว
แล้วใครปั้นใครครับเนี่ยตกลง
ก้อยปั้นพี่นิกกี้
คุณคอมเมนต์อย่างนั้นแหละครับ
ไม่เอา
เฮ้ย
เธอไม่ได้ปั้นเราเธอแค่ส่งเสริมเราเราปั้นตัวเอง
โอ้ยจริงจังมาก จริงจังมาก
ดูนี่ดูหน้า
จริงจังทำไมจริงจังทำไม จริงจังทำไม
เขา support
จริงจังมาก